สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวยพาชมที่ดินสวยๆกันค่ะ วันนี้เรามีที่ดินเนื้อที่ สามไร่ สี่สิบเอ็ด ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดง หน้ากว้าง สี่สิบห้า เมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถนนตัดผ่านทั้งหมด สาม ด้านเลยค่ะ เป็นถนนสาธารณะของอบต.สองด้าน และเป็นถนนของกรมชลประทาน หนึ่ง ด้านค่ะ บนเนื้อที่สวยๆแปลงนี้ สาม ไร่ มีสวนป่าสักอยู่ในพื้นที่แล้ว อายุ ยี่สิบ ปี ต้นใหญ่ๆมีเยอะมากค่ะ อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ต้น ตรงนี้ปนกันค่ะ มีทั้งต้นเล็กและต้นใหญ่นะคะ ต้นเล็กก็ไม่ได้เล็กมากค่ะ ต้นใหญ่ก็สามารถปลูกบ้านได้แล้ว มีแก่นเรียบร้อยค่ะซึ่งที่ดินแปลงนี้อย่างที่เรากล่าวไปในตอนต้นคือน้ำอุดมสมบูรณ์ มีเหมืองชลประทานตัดผ่านพื้นที่ ทำให้ต้นสักที่นี่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากค่ะ ไฟฟ้าถ้าเราเดินมาอีก หนึ่งร้อย เมตร ก็จะถึงพื้นที่เราแล้ว ถนนด้านหน้าตอนนี้ยังเป็นถนนลูกรังนะคะ กว้างประมาณ ห้า เมตร แต่จะมีโครงการนะคะ สร้างเป็นถนนสาธารณะถนนคอนกรีต หรือว่าลาดยางเนี่ย งบประมาณปีหน้าค่ะ ถือว่าที่ดินผืนนี้สวยงามแน่นอน ถ้ามีถนนคอนกรีต หรือว่าถนนลาดยางตัดผ่านทั้งหมด สาม ด้านเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเพื่อนบ้าน เพราะว่าระหว่างทางที่เราเข้ามาจากถนนหลวงเส้นตัดใหม่บ้านโคกนะคะ อยู่ที่ สอง กิโลเมตรเนี่ย เป็นทางลูกรังเข้ามา ตอนนี้มีเพื่อนบ้านมาสร้างบ้านสวนไว้แทบจะตลอดทั้งทางนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่ห้า หลัง แต่เป็นบ้านสวนเล็กๆค่ะ แล้วก็ห่างจากตัวตลาดเพียง สาม กิโลเมตร อันนี้ตั้งอยู่ในตัวเมืองนะคะ ตั้งอยู่ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ไม่ได้อยู่ห่างชุมชนค่ะ แล้วก็อยู่ห่างจากศูนย์ราชการ โรงพยาบาล เมืองเพชรบูรณ์อยู่แค่ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ด้านนี้จะเป็นส่วนของด้านข้างนะคะ ที่มีถนนตัดผ่านด้านยาวค่ะ ด้านยาวตรงนี้เราจะเห็นชัดๆว่าจะมีต้นสักที่มีต้นเล็กและก็ต้นใหญ่ปะปนกันไปนะคะ ส่วนมากจะใหญ่แล้วค่ะ ต้นสักตรงนี้ แล้วก็ฝนตกชุกมากๆติดต่อกันมาเป็นสัปดาห์นะคะ ถนนก็จะมีเละบ้างนะคะ แต่ว่ารถสามารถเข้าได้ค่ะ ในช่วงที่ฝนตกช่วงนี้นะคะ เรื่องถนนเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าถนนเส้นนี้กำลังอยู่ในช่วงของการปรับปรุงเพื่อที่จะสร้างเป็นถนนคอนกรีต ตรงนี้ที่เราเห็นถนนตัดผ่านพื้นที่ของเราจะเป็นถนนเรียบเหมืองชลประทาน ซึ่งชลประทานได้ซื้อพื้นที่ ในพื้นที่ของเรานะคะ เพื่อที่จะทำเป็นน้ำสาธารณะเพื่อการเกษตรค่ะ ตรงนี้ตัดผ่านพื้นที่ของเราช่วงด้านท้าย ผ่านจากคลองชลประทานหรือว่าเหมืองชลประทานไปก็จะเป็นต้นป่าสักของเราอยู่ประมาณ หนึ่งงานนะคะ หนึ่งร้อยตารางวากว่าๆนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีของพื้นที่ของเรา เนื่องจากพื้นที่ของเราเนี่ยก็ยังมีถนนตัดผ่านถึงสามด้าน และยังมีน้ำใช้ฟรีๆตลอดทั้งปีไม่ต้องมานั่งสูบ หรือว่านั่งขุดบ่อของเราเพื่อที่จะดึงน้ำขึ้นมาใช้ในการเกษตรนะคะ อันนี้มีการปล่อยน้ำมาให้ใช้ตลอดทั้งปีทุกฤดูกาลค่ะ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรในอนาคตค่ะ แล้วก็เป็นเนื้อที่สามไร่กำลังพอเหมาะ สามารถปลูกบ้านในพื้นที่ได้ ต้นสักเราก็พร้อมแล้วที่จะนำมาทำบ้านนะคะ ไม่ต้องไปเสียค่าวัสดุมากมายนะคะ ในการก่อสร้าง แล้วอีกอย่างนะคะ ต้นสักมีอายุถึง ยี่สิบ ปี บนเนื้อที่สามไร่ ก็มีอยู่ประมาณ สี่ร้อย ต้นแล้วค่ะ มีต้นใหญ่อยู่มากมายเลยพร้อมกับ ถนนรอบ ถนนสาธารณะรอบบ้านนะคะ สามด้าน มีแหล่งน้ำในพื้นที่เรียบร้อย แล้วก็ถนนคอนกรีตกำลังจะเข้ามา งบประมาณปีหน้า ไฟฟ้าเข้าถึงเรียบร้อย เพื่อนบ้านก็มีอยู่ตลอดทั้งเส้นทาง วิวเขาด้านหน้าเห็นไหมคะ วิวเขาสวยงามมากๆเลย อากาศยังปลอดโปร่งค่ะที่นี่ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เจ้าของเสนอขายในราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจรีบทักรีบโทรกันเข้ามาเลยค่ะ